ที่กำลังถ่ายทำการแกล้งเอเลียสอยู่นั้น ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเอเลียสเหตุการณ์จะเป็นยังไง และเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มึงเอาไงมึงจะเปิดไม่เปิด
เปิดก็ว่าสิเอเลียสนายก็ตีฉันพอดี
กูไม่ตลกกับมึงยอมเปิดใช่ไหมกูพังแม่งไป
ชิบหายแล้ว
กูไม่นี่ละกูไปไหน หยุดนะเว้ยเจ้าอา กูเตะอะไรวะเนี่ย
โอ้ชิบหายจริงๆแน่แบบนี้
โอ้ยเจ็บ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 ไม่โคตรเจ็บแล้วไม่ตลกแล้วขากูพลิกไปเนี่ย
เอเลียสฉันว่ารีบไปโรงพยาบาลดีกว่านะ
กูเตะนี่เต็มๆอ่ะ แม่งใครมาวางไว้ก็ไม่รู้ แต่แน่กู
เอเลียสก็ค่อยเดินนะถึงโรงพยาบาลแล้ว ช่วยไหม
เดินขาเดียวน่าจะไปได้อยู่หรอก
เสร็จบอกนะเอเลียส
ก็ตอนนี้ผมกำลังนั่งรอแบบหมอเข้ามาอยู่ ก็ซักประวัติเรียบร้อยแล้วผลตรวจแบบหมอไปเอ็กซเรย์ดูแล้วแหละแต่ตอนแรกเอ็กซเรย์ออกมามันเหมือนหางหมาจังวะผมก็คิดอยู่เงี้ยที่ไหนได้หยิบแผ่นเอ็กซเรย์ผิดไอสัตว์เอาเป็นว่า น่าจะเข้าเฝือกนั่นแหละ
เข้าเฝือกเลยเนี่ยเอเลียสหมอว่าเป็นไงบ้างเอเลียส
ข้อเท้าพลิกอ่ะ ผมต้องกลับไปนอนพักกินยาแก้ปวดอะไรแบบนี้น่าจะดีขึ้นนะ
เยอะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้ผมวิฟลิปอีกครั้งแต่นะว่าเอเลียสนั้นเจ็บขาอยู่ตอนนี้ก็ซึ่งเป็นข่าวที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะแต่จะมีคำถามว่าอาจจะไปแกล้งเอเลียสใช่ไหมผมก็รู้สึกเศร้ากับเหตุการณ์นี้แต่ว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวที่เราจะแกล้งเอเลียสซึ่งเอเลียสจะต้องใช้ไม้เท้างั้นเราก็แค่เอาไม้เท้าของเขาติดกับเขาไปตลอดโดยการทากาวไว้น่าจะดีนะ ขอโทษน้องชาย
เฮ้ยมาปวดขี้อะไรตอนนี้วะเนี่ย เบน อยู่มะเนี่ย กูจะเข้าห้องน้ำเปิดไฟหน่อย คือแบบว่าฉันขอโทษนายเอเลียสถ้านายเห็นคลิปนี้แล้วก็กล่าวคือทุกอย่างของนาย เรียบร้อยท้ายทั่วไปเลย
เดี๋ยวเข้าเราต้องรีบไปแล้ว
โอ๊ยฮัลโหลครับคุณหมอผมปวดมากเลยวันนี้คุณหมอนัดกี่โมงนะครับ2 โมงเช้าโอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบไปกันอาการมันก็ยังปวดอยู่ครับหมอครับ ว่าจะกินข้าวแล้วก็กินยาก็ออกไปเลยประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมรีบไปแล้วกัน แล้วคุณใส่กางเกงยังไงวะเนี่ย ใส่แค่กางเกงในก็ได้วะ มีใครอยู่ไหมมาช่วยใส่กางเกงหน่อย ฮัลโหลตายแล้วไอสัตว์มึงขยันกันจริงๆตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปอยู่บ้านกันมึงก็อยู่บ้านคนเดียวทุกวันเลยไอสัตว์เรียกแม่งไม่เคยจะเห็นหน้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้า ชิบหาย นี่กูคนป่วยนะเว้ย ไม่ กูเบื่อจริงไอ้เหี้ยเบนเฮ้ยยังไงนักหนาวะที่เราก็จะไปเจออะไรแบบนี้นะคนที่จะดูแลกูไม่มีสักคนเจ็บก็เจ็บกูก็ยังมาโดนแกล้งอีก เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นหน้าสักตัวพวกมึงอยู่ไหนกันหมดไอ้เบน เอเลียสเดินมาแล้วไปดูกันเลย เอเลียสเป็นไงบ้าง จะเป็นไงล่ะไอ้สัตว์กูเอาเกมให้มึงใส่ให้กูด้วยนะ ทำไมกางเกงมันอยู่บนหัวมันนั้นเอเลียสจะบอกนะว่านายใส่ไม่ได้เอเลียสหยุดได้แล้วหยุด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 ใครก็ใส่กางเกงแบบนั้นเอเลียส ครับ มึงใช่ไหมที่เอากาวไปติดในเท้ากู ฉันไม่รู้เอเลียสฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ไม่รู้ ใจเย็นก่อนสิเอเลียสใจเย็นก่อน รู้อย่างงี้กูขาหักนอนโรงพยาบาลไปเลยดีกว่ามั้ง ไอสัตว์พอกลับมานอนบ้านมันก็เป็นอย่างนี้ไง มันไม่มีอะไรดีเลยตอนนี้กูคิดว่าถ้ากูป่วยหรือเป็นอะไร ไม่น่าจะมีใครมาแกล้งกูแบบนี้ เฮ้ยถอดไปทิ้งไม่ต้องใส่กันแล้ว ตอนนี้คือพวกมึงต้องรับผิดชอบกูไว้คือกูจะต้องหายดี กินยาพาราสีเอเลียสเดี๋ยวก็หายแล้วเชื่อฉัน เออตอนปวดขี้มูกินยาแก้ปวดแล้วกันนะ เอา ไม่ขึ้นรถเหรอเอเลียสขับอย่างนี้พ่อมึงกระโดดขึ้นแล้วกันนะไอ้สัตว์ให้กูถอดเฝือกไปเตะปากมึงดีไหมเนี่ยกูถามว่าเหลือแค่กางเกงในมึงยังไม่พอใจใช่ไหม ออกรถกันเลยเสร็จยังเอเลียส ยังไอ้สัตว์ อ๋อฮะ ยิบยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เออค่อยๆเป็นค่อยๆไป จัก พังหมดไอ้สัตว์ จะกินน้ำทั้งทีเดี๋ยวมันยากเย็นจังวะ เออเพื่อน้ำเพื่อน้ำนะ ดูเหมือนว่าเอเลียสเขาจะหยิบแก้วไม่ได้ครับตอนนี้ เฮ้ย มาดิวะเฮ้ยแม่ง สักอันเถอะเนี่ยสักอัน เออนี่เนี่ยตัวนี้นะกูว่ามีเวียวได้แน่นอนเออทีนี้จะได้กินสักที โอ้มึงจะหล่นนะมึงจะหล่นนะเว้ย ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้อยู่ดีนะ เออวางลงไป <laughs> จากนั้นกดน้ำอึด อึด อึดไม่ออกวะ เครื่องมันเป็นอะไรเนี่ยหรือว่าแรงอาจจะไม่พองั้นกดแรงๆได้กัน นายเอเลียสเดี๋ยวเครื่องก็พังหรอก เฮ้ยจะว่าชิบหายไอ้สัตว์
เอเลียสนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยทำไมนายไม่นอนพักผ่อนเหรอเอเลียสนายกินยาหรือยังอะ
ถ้านอนได้เนี่ยกูนอนไปแล้วนะ
แต่ถ้านอนพักผ่อนให้อาการมันหายดีนะเอเลียสมันมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
มันนอนไม่ได้นะมันติดไอ้มันเท้าบ้าๆบอๆของมึงเนี่ย
นายก็ยกแขนนอนสิเอเลียสจะได้นอนง่ายๆหน่อยอะเดินง่ายๆแค่นี้เอง
เออคุณเบนครับเวลานอนหลับมันจะไม่หล่นมาโดนปากกูแตก
ตอนนี้นายมีปัญหาใช่ไหมงั้นฉันจะช่วยนายเองก็ได้ ฉันว่าง่ายที่สุดที่เราเคยแก้ปัญหามาก็คือตัดออกนี่แหละเอเลียสงั้นพวกเราจะช่วยนายเอเลียส
จัดเลย คำเตือนนะครับน้องๆอย่ามันใกล้มือกันไปเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับคุณเอามาใกล้หัวแทนจะได้ตัดผมกันตุ้ยไอ้สัตว์
เอเลียสอย่าขยับสิมันจะโดนนายอะ
จะได้มั้งวะเอาไอ้สัตว์ไฟไหม้ มึงรอเหี้ยอะไรเนี่ยรีบดับดิวะ
เอเลียสเดี๋ยวฉันจะรีบดับให้มันอันตรายออกมาเร็วเข้าเอเลียสออกมาเลย
ดับแล้วดับแล้วเฮ้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เอเลียสนายไปเล่นอะไรมาเนี่ยขาวไปหมดเลย
เนี่ยพอฉันช่วยหน่อยเอเลียสก็เป็นแบบนี้ไง
ไฟมันเกือบไม่ดับเพราะนายนั่นนะเอเลียส
นายทำไมขาวขนาดนั้นเอเลียส
มึงยังจะมาถามอีกเหรอเนี่ย
เห็นไหมเกือบไฟไหม้เพราะนายแล้วเอเลียส
ให้มันไหม้ไปเลย